อีเหี้ยใครมาทำประติมากรรมอะไรวะเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับ MC Commander Steam Online นะครับสำหรับวันนี้เรามารีวิว mod พอดีติดไข้เพื่อนเนี่ยเอ้ยเซ็ง วันนี้นะมันรีวิว mod อะไรวะ graffiti นะครับหรือว่าแบบ mod เอาไว้แบบ paint เขียนอะไรบนฝาผนังหรือบนพื้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็เป็น <laughs> เขียนอะไรเล่นๆของเราไม่รู้ความจริงมันติดกำแพงนะแต่ เอามานั่งวาดบน อากาศซะเลย เนี่ยความจริงทำอย่างนี้แหละ ดูไป เฮ้ยไรสาระ โอเคเดี๋ยวเราจะมา แนะนำพวกไอเทมหรืออะไรนี้กันก่อนนะครับอ่ะ รู้สึกว่า mod มันแบบเพิ่งมาใหม่แล้วมันก็ bug ด้วย เห็นฝรั่งรีวิวแล้วไงเซิร์ฟเวอร์ crash เซิร์ฟเวอร์พังนั่นแหละเอาง่ายๆ ไม่มีอะไรนะไม่มีแล้วนะโอเค ว้ายเจ็บคอเนี่ย เอ้ย mod นี่ยังไม่ต้องยุ่ง เอาไว้รีวิวทีหลัง อ่ะซึ่งวิธีการ craft ของไอ้ graffiti item อันนี้นะครับ <coughs> มันคล้ายเส้นใยอะแต่ก็คือแบบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันมีวิธี นี่ไหม เฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยมันถาวรเลยแหละรู้สึกมันถ้าจะ bug มา ลบไปก่อน อ๋อ โอ้ยก็จะพูดมันพูดไม่ติด <laughs> ซึ่งมันก็มีอยู่หลายสีนะมาแบบจะเอายังไงก็ได้ประติมากรรมเอ้ยทำสายรุ้งดีกว่า เฮ้ยไม่ไหวเลยเจ็บคอ สีอะไรวะ สีเขียว ส้ม เหลืองแดง ถูกละ <coughs> ก็ทำงี้ก็ได้นะป่ะจะเขียนบนพื้นจะเขียน ใต้พื้นอะไรก็แล้วแต่เอ้า ใต้พื้น ไม่ใช่หมายถึงเนี้ย งี้ก็ได้คือวิธีการใช้ก็คลิกขวาแล้วก็ให้สังเกตอ้าว ให้สังเกตตรงไหนดี ตรงด้านขวานะขวาล่างสุดนะมันจะมี ลายอันนี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแต่ที่แน่ๆมันคือขนาดอะส่วน state ก็ fail เอ้ย false false ก็คือมันยังไม่ได้เขียนอะไรไงพอเรากดที่ขวาปุ๊บมันก็เป็น true ทันทีนะครับ ชึบพอเราปล่อยปุ๊บมันก็เป็น false โอเค <coughs> ไม่ไหวแล้วโอ้ยเจ็บ คอ อ่ะก็ลากมา จะลากยาวเป็นกิโลก็ได้แล้วแต่ ตื่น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  คือมันจะเป็นแบบในรูปแบบแบบ ยังไงอะ แบบสุ่มไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย จะวางทับกันก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ย เขียนอะไรแดแดแด จะอะไรก็ว่าไปดึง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  ดึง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 ชึบ ก็แบบว่า เอาไปเล่นในเซิร์ฟได้นะมอนี้หรือเปล่าวะ เล่นได้ไม่งั้นฝรั่งจะรีวิวทำไมอ่ะนั่นแหละ <coughs> อ่ะ ก็ แบบจะเล่นจะวาดอะไรก็ได้เดี๋ยวผมอะไรดีวะ นี่เอาง่ายสุดเลย <laughs> เป็นสิ่งที่ชอบด้วย บางคนรู้ละอะไร เอ้ยมันเอากำแพงดีกว่าเอากำแพงสวยๆดีกว่าเอาอะไรดีวะ นี่ไบโอมโอเพนตี้ นั่งทดสอบอ้าวนั่งทดสอบบล็อกใหม่อยู่ นี่ไม่ใช่บล็อกใหม่นะ ดึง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  ดึงดึงดึง ดึงดึงมันต้องสูงกว่านี้ดิ ดึงดึงดึง ดึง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 โอเค เอ้ย มันใช้ก็ไม่หมดด้วยนะ ไม่เห็นอะ ตายละ <laughs> ไปหาอะไรสีขาวดีกว่า เอาอะไรดีวะ ขนแกะอะไรงี้ดีกว่า ไม่ดูสภาพเลย เมฆนี่แหละ เห็นปะวะ เอ้า <laughs> มันวางไม่ได้อีกสกายซาโตนก็ได้เว้ย อะไรก็ได้ที่สีขาวอ่ะ นี่พอดูออก sky stone brick <coughs> โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิด ชึมจะทำ creeper สักหน่อยนึง นี่ใช้เมาส์ก็ไม่ได้โอ้ยพังเลย เอา หัวมันต้องเล็กๆดิ เล็กเกินอีกอ๋อ เหมือนไม่เหมือนก็ไม่รู้นะ เหมือนเด็กวาดยังไงก็ไม่รู้เลยไม่เข้าใจ <laughs> จริงเลย ก็เราใช้เมาส์นี่ไม่ได้ใช้แบบ อ้าว พังเลย ไปงี้ไปแล้วเอ้ย ปวดหัวนี่เลยกับมอนี้ ใส่ไป <laughs> ได้ละกูทำอะไรกูเนี่ยวันนี้ แล้วไงต่อชึบ ไปเลยช่างเถอะ <coughs> แล้วก็เติมขา สีเขียวกันดี ไอ้นี่มาจากไหนไม่ <laughs> ไอ้นี่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็ใส่สีดำไปนิดนึงชึบ อ้ายได้ creeper <laughs> อะไรของเราเนี่ยโอ้ย <laughs> creeper กูเลยเนี่ย แต่มันก็เจ๋งดีนะโอเค เดี๋ยวก่อนวิธีการ craft อันนี้มันยังอยู่นะมันยังไม่ได้นะเนี่ย เอาอยู่ไหนวะ อยู่นี่ มัน craft ได้แต่สีขาวนะครับก็ ใช้สีขาวไปก่อนเถอะถ้าเล่นในเซิร์ฟอะ 1.6.4 นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะสำหรับ mod graffiti ก็คือจะเล่นเนี่ย graffiti mod นะครับ mod แบบประติมากรรมบนฝาผนังนะครับโอเคอ่ะ เอ้ย จบเพียงเท่านี้นะสำหรับ วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับก็ mod สามารถดาวน์โหลดได้ทาง description นะเมื่อกี้ ลิ้นพันหิวข้าวเนี่ย เฮ้ยเลไม่กินละบางคนบอกพี่เลิกกินเลเถอะเดี๋ยวอ้วน ไม่ใช่ไม่ได้อ้วน โรคไต ไม่เห็นบอกในอันด้านหลังเลยว่าใส่ผงชูรสไม่รู้อ่ะ ก็กินนิดหน่อย <laughs> อย่างดีโอ้นิดหน่อยเกือบทุกคลิปอ่ะ โอเคจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ